พายคะวันนี้มาทำอะไรคะ
มาฉีดยาค่ะ
ฉีดวัคซีนอะไรลูก วัคซีนไข้หวัดใหญ่
จ้า
4 สายพันธุ์ ตอนน้องภูฉีดน้องภูว่ายังไงนะ อ๋อ น้องภูร้องอย่างนี้เลยใช่ไหมทำหน้าด้วยยังไง ตอนฉีดวัคซีนบอกเขาว่ายังไง No no ไหนไหนแม่ขอดูแผลฉีดวัคซีนซิเป็นยังไง อ๋อของน้องภูมีไหม โอ้ยเก่งมาก ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะคะ ไข้หวัดใหญ่4 สายพันธุ์วันนี้เรามาฉีดนะคะ เขามีให้ฉีดวัคซีน น้องพาย แล้วเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
แค่10 วิ
อ้าวเหรอคะ เจ็บเหมือนอะไรลูก พายขา เจ็บนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิ มีแผลไหมเนี่ย โอ้บอกให้เพื่อนๆทุกคนไปฉีดเลยเนาะ เอ้า อันนี้จะอะไรอีกแล้วเนี่ยฉีดไปแล้วอ่ะ <laughs> ร้องโน่โน่เลยเนาะตอนนั้นเนาะ แล้วตอนนี้เป็นไงเยี่ยมไหม บอกให้เพื่อนๆไปฉีดไหม บอกให้เพื่อนๆไปฉีด โอเค แล้วพึกเป็นไงบ้างฉีดวัคซีน
สนุก
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่4 สายพันธุ์
สนุกมากเลยฮะ
ป้องกันไว้ทุกปีนะลูกเนาะ
ครับ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ครับ
แนะนำให้เพื่อนๆฉีดกันไว้นะลูกเนาะ
ขอรับ
สำหรับเด็ก2ตั้งแต่อายุ2 ปีขึ้นไปนะลูกเนาะฉีดได้ โอเค
บ้า
โนอะไร โน <laughs> คนนี้ร้องโนตอนฉีดวัคซีน พอฉีดเสร็จแล้วเป็นไงเยี่ยมไหม เยี่ยม เยี่ยม